อยากโดนไฟว่ะอยากโดนกระนกไฟว่ะ
อยากโดนนะ
โอ้ยเฮียมึงดูดิบูเยอะจัดสัตว์กระนกก็เยอะไอ้เฮีย
โอ้พี่
หันซ้ายหันขวาเนี่ย
พี่ดูผมเป็นตัวอย่าง
ครับพี่
พอกันพี่พอกันพอกันประมาณ20 คน
เราก็เยอะ
โลครับโลครับ
จังไดละคนงาม
ผมเป็นสายจากกนกครับพี่จะฟังแผนกนกไหม
เย้
โอ้โหไอ้นี่นกสองหัวนี่หว่า
กนกมีกระนุยไหม
พี่ฟัง
เล่นไม่ได้อย่าพึ่งอย่าตะแหลนหน้าไปรอได้รอเย็นได้เบาไม่เบา
เย้เฮ้ยพี่
เสียงคนน่ะเสียงคนนั่นน่ะเสียงคนนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไอเด็กเฮียนั่นอยู่เลยใช่ไหม
มันไม่ได้เข้าโลแล้วไม่ใช่หรอ
เย็นได้เย็น
มันอยู่ในกัน
ได้ยินมาถ้า
แยก
ถ้ากูเห็นมันตีลงเนี่ยกูร้องเลย
แยกได้แยก
ดูผมตัวอย่างนะ
เอาแม่งเลย
ไปตาม
ไป
ตามมา
เล่นดีเล่นดีเล่นดีตามแผนตามแผนเล่นดีเว้ยเนาะ ตามแผนเลยตามแผนเลย
พร้อมกันหรือเปล่าเราพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาลุยกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เหนื่อยก็ไม่ต้องรอกันต่อไปเช็คกันดูแล้วนะฟิตแค่ไหนเราจะมันแค่ไหนเชียวเราจะเต้นในกันไหนเชียวเราจะท้าคุณชาย
บอสเจโนเนี่ย
ลองดูไม่ฟิตถ้าไม่ไหวมันคงจะไม่ค่อยดีพร้อมนะไม่ต้องรอดูเซไม่ยกกันเซมาเต้นกันหน่อยเซมาเลยเซมาสิมาเซ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาลังเลเต้นให้แม่ก็อยู่ไกลๆยกเลยอยู่ลงทะเลก็น้อยได้ฟังจากนี้บางเรื่องที่ไม่เข้าที่ก็หยุดระบายให้ไกลทิ้งมันซะทิ้งเอาไว้ได้เวลามาเฮ้เฮ้ก็เฮ้เต้นด้วยกันให้มันกระจายทิ้งเรื่องอื่นแล้วมาพักกันหน่อย มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลง
เอาเหี้ย
ใจอะไรก็ตามอยากจะถามดูสักทีสู้แค่ไหนสู้แค่ไหนอยากรู้สู้แค่ไหนพูดมาสิถ้าคิดว่าไม่สู้ก็พูดได้ไม่ได้คิดจะทักจะถามไม่ได้คิดจะว่าอะไรแค่อยากรู้ว่าใจที่นี่มันสู้ไม่สู้ถ้าไม่ทำยอมแพ้ใจไม่เคยอ่อนแอก็มาเลยจะพาไปพบกับความมันที่ไร้คำบรรยาย มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลง
คุณอ่ะ เยอะจัด
BawTong รถไปนี่กี่บาท สวย
แล้ว
เราคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ
ไหนก็ฆ่ากันเองให้เพื่อนดูก่อน
ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิดมากมายเราคน
เรียกว่า
กันเอง
ต้องขู่เพื่อนก่อนเนี่ยฆ่าฝ่ายตัวเองให้เพื่อนดูก่อน
ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิดมาก
เรียกว่าฆ่าฝ่ายตัวเองให้ดูก่อน
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
เลยเข้าไปเข้าไปเอาเลยเอาเลย
ใส่ให้หมด
ไม่กลัวอะไรก็ไปมามาเลยมาเลย
ใส่ให้หมด
อย่ายอมน้อยหน้าใครอย่ายอมไม่ว่าใครมาเลยมาเลยเรามาสร้างความมันให้โลกคึกคักกันสักหน่อย
อย่าตดนะอย่าตดนะ
เรามาสร้างความมันให้โลกคึกคักกันสักหน่อย
เยี่ยมวงรัวอย่า
บังบังหน่อยบังหน่อย สวย
จีแล้ว
ใส่ก่อนรัวใส่ก่อนรัวใส่ไป
ใส่ไม่ได้พี่ใส่ไม่ได้
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เอารุ่นใหญ่
ได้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 แล้วได้แล้วได้แล้ว
แปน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 
ได้แล้ว
แปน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 
ซอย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 ดูกูนี่ดูกูนี่วิชาอะไรเด้อ